วันนี้ ก็มีคน ถามเข้ามาในรายการกระจกกรรมนะคะเรื่อง แห่เทียนเข้าพรรษาแล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่วัดพิชัยญาติธรรมนะคะ มีจุดประสงค์อะไรต้อง ต้องเล่าที่มาที่ไปก่อนนะคะ ตั้งแต่แม่ชีมีโอกาสได้เข้าไป อยู่ใน วัดพิชัยญาตินะคะ แม่ชีก็ คิดว่า ญาติโยมมาปฏิบัติธรรมนะคะโดยที่แม่ชีปรึกษากับหลวงพ่อสมเด็จ ว่าแม่ชีอยากจะขออนุญาตหลวงพ่อ เพื่อจัดการปฏิบัติธรรมที่วัด คนจะเยอะมากนะคะหลวงพ่อ หลวงพ่อก็อนุญาตให้ให้ให้จัดปฏิบัติธรรมได้ แม่ชีไปอยู่ที่วัดพิชัยญาติวันที่สิบห้าพฤษภาคม แล้วเริ่มจัดปฏิบัติธรรม ในวันยี่สิบวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะ ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเป็นต้นมา แล้วก็เรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ที่ที่แม่ชีทำมา แล้วก็เรื่องการแห่เทียนเข้าพรรษาก็ก็คิดว่า วัดเรานะคะน่าจะ สร้างศรัทธา ให้ญาติโยมมา แห่เทียนเข้าพรรษาโดยถวายผ้าอาบน้ำฝนกับพระในวันแรก วันเข้า วันเข้าพรรษาเนี่ยความจริงแล้ว เป็นวันสำคัญของทางพระพุทธศาสนานะคะ เป็นวันที่พระพุทธองค์ ไม่อนุญาตให้ภิกษุใดนะคะ ออกไปจากเขตนะคะออกไปจากเขตที่ ชี้ ชี้เขตเข้าพรรษาไว้ หรือว่าออกไปก็จะต้องกลับเข้ามานะคะในเวลาที่กำหนดไว้ ท่านผู้ชมลองนึกนะคะว่าในสมัยที่พระพุทธเจ้าอยู่ เมื่อพระองค์เสด็จไปที่ใดก็แล้วแต่จะต้องมีพระภิกษุนะคะ อรหันตสาวกเนี่ยติดตามไม่ต่ำกว่าห้าร้อยรูป ทำให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คิดว่าภายในสามเดือนนี้เนี่ยจะไม่ให้ไม่ไม่ออกไปไหนเพื่อจะได้ไม่ต้องไปเหยียบย่ำในที่นาของประชาชนให้มีความเดือดร้อนจากนั้นแม่ชีคิดว่าแม่ชีน่าจะ จัดการแห่เทียนเข้าพรรษา เพื่อถวายเป็นปฏิบัติบูชาให้กับ พระมหากษัตริย์ คือตั้งจุดกันที่วัดพิชัยญาติแล้วก็เดินไปที่วงเวียนใหญ่นะคะ ได้กล่าวแก่พระพระเจ้าตากสินนะคะว่าจะเข้าพรรษาแล้วขอบุญกุศลที่พวกเราเดินกันเนี่ยให้ท่านอนุโมทนา แล้วเดินจากวงเวียนใหญ่ขึ้นสะพานพุทธนะคะให้รัชกาลที่หนึ่งอนุโมทนา ในแล้วก็เดินขึ้นสะพานพระปกเกล้าเป็นสะพานของรัชกาลที่เจ็ด ก็ก็ก็ถือว่าเอ่อเราเดินถึง สาม สามพระมหากษัตริย์ในขบวนแห่ก็จะมี เรื่องราวต่างๆนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ ใน ในป่าหิมพานต์จนถึง พญานาคจนถึงคือทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมที่จะมาแห่ แต่ละปีแต่ละปีก็การแห่เทียนก็จะหลากหลายไปว่าปีนี้นะคะมีปีนี้มีกรมศิลป์มาทั้งปีเอ่อทั้งหมดเลยนะคะ สามสี่สิบ คนแต่งตัวเป็น หนุมานแต่งตัวเป็นพระลักษมณ์พระราม ปีนี้ปีต่อมาก็จะไม่เหมือน ก็จะไม่เหมือนกันสักปีหนึ่งประชาชนที่มาแห่เทียนก็ น่าจะอยู่ที่จำนวนประมาณ สี่พัน หรือ ห้าพัน คนนะคะเดินออกจากวัดก็ บางทีเดินขึ้นไปถึงสะพานพระปกเกล้าแล้วเนี่ยคนยังเดินออกจากวัดไม่หมดเลยก็นี่ก็คือส่วนหนึ่งที่แม่ชีทำไว้ให้เป็นประเพณีในการแห่เทียนเข้าพรรษา ทุกคนที่มาเดินแห่เทียนก็มาด้วยความศรัทธานะคะตอนข้ามสะพานก็ให้เขาอธิษฐานว่า ขออานิสงส์ผลบุญนี้ที่ได้มาแห่เทียนเข้าพรรษาจงส่งผลนะคะให้หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะอยู่ภพภูมิใดขอให้มี ขอให้อนุโมทนาในกุศลผลบุญที่เรากำลังแห่เทียนกันในขบวนใหญ่นี้นะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบ ห้าเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้นะคะการแห่เทียนก็มีเกิดขึ้นทุกปีอันนั้นเริ่มต้นนะคะอันนั้นเป็นการเริ่มต้นของวัดพิชัยญาติ แล้วก็กิจกรรมต่างๆนะคะกิจกรรมต่างๆที่ได้รับมอบหมายจากหลวงพ่อสมเด็จ ที่สำคัญมากสำหรับชีวิตแม่ชีเลยคือ กิจกรรมที่จะสร้างพระวิปัสสนาจารย์ นะคะสร้างพระวิปัสสนาจารย์ขึ้นเพื่อให้มีพระวิปัสสนาจารย์ไปสอน ในชนบทหรือในหน่วยงานต่างๆ ก็ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด แม่ชีกับหลวงพ่อนะคะสององค์ หลวงพ่อเป็นคนเดินทางไป ตามที่ต่างๆว่าที่ไหนมี ครูบาอาจารย์ที่สามารถสอนปฏิบัติได้ สอนปฏิบัติได้จนสามารถที่จะสอนคนอื่นได้หลวงพ่อก็ได้ค่ะได้ครูบาอาจารย์จากประเทศพม่า มาสอนแต่ก็หลวงพ่อก็โดนนะคะโดน โดนต่อว่าจาก โดนต่อว่าจากครูบาอาจารย์เหมือนกันว่าพระที่ประเทศไทยนี่ไม่มีสอนแล้วเหรอถึงจะต้องเอาพระพม่ามาสอนนั้นแม่ชีก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย หลวงพ่อท่านก็ ให้แม่ชีร่วมทางร่วมทางเดินไปด้วยนะคะเดินทางไปดู พระที่เข้ากรรมฐานเจ็ดเดือน ใน ในขณะที่เดินทางไปก็ ก็รู้ถึงความมุ่งมั่นของหลวงพ่อนะคะว่าหลวงพ่อตั้งใจที่จะปั้นนะคะปั้นวิปัสสนาจารย์เพราะว่าแก่นของพระพุทธศาสนาคือการปฏิบัติธรรมให้ถึงความหลุดพ้นนะคะ แต่จะด้วยเหตุปัจจัยอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่แม่ชีทำไว้กับหลวงพ่อตั้งแต่ปีสี่ห้าจนถึงปัจจุบัน ก็เกิดสำลิดผลขึ้นนะคะตอนนี้มีพระวิปัสสนาจารย์อยู่ในโครงการแล้วเนี่ยสิบรุ่นนะคะสิบรุ่นแล้วก็ได้เป็นพระวิปัสสนาจารย์สอนไปในที่ต่างๆต้องบอกว่าทั่วโลกนะคะไปทั่วโลก ไม่ไม่ใช่อยู่ที่ประเทศไทยที่เดียว ในในในงานที่แม่ชีได้มีโอกาสรับใช้หลวงพ่อก็คือ เมื่อมีพระเข้าเข้าเจริญวิปัสสนากรรมฐาน แม่ชีจะเข้าไปรับผิดชอบในเรื่องของภัตตาหารพระสงฆ์นะคะ ภายในเจ็ดเดือนเนี่ยก็จะบอกลูกศิษย์ว่า ใครที่จะทำวันเกิดหรือใครที่จะทำครบรอบอะไรก็แล้วแต่ถ้าอยากจะ ถวายภัตตาหารก็อยากให้มาถวายแก่พระสงฆ์ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานอย่างอุกฤษวันละสิบแปดชั่วโมง แล้วก็มีการก่อสร้างขึ้นนะคะมีการสร้างโบสถ์ขึ้น โดย ครูครูบาอาจารย์พระวิปัสสนาจารย์ท่านนะคะท่าน ปรารภกับแม่ชีว่า ทุกทุกขึ้นสิบห้าค่ำพระสงฆ์ต้อง ฟังพระปาติโมกข์แต่ด้วยเราสถานที่ของเราที่ เขาใหญ่ที่ปากช่องนะคะไม่มีโบสถ์ก็เลย ให้แม่ชีไป หาเสา เสาหินที่กึ่งนะคะที่กึ่ง กึ่งเป็นเสากลม แล้วก็ทำเป็นหัวบัว ต้นละเจ็ดสิบเซนนะคะประมาณ ประมาณแปดต้น แล้วท่านก็สมมุติโบสถ์ขึ้น หน้าหลวงพ่อเขาใหญ่ บริเวณหน้าหลวงพ่อเขาใหญ่เป็นโบสถ์ที่ไม่มีหลังคานะคะโบสถ์ที่เป็นท้องฟ้ามีหลังคาเป็นท้องฟ้า แล้วก็ทุกสิบห้าค่ำพระก็จะไป ฟังพระปาติโมกข์กันตรงนั้น ที่ปากช่องก็ถือว่าเป็นวัดแล้ว แม่ชีก็ รับผิดชอบทุกอย่างค่ะตรงนั้นรับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟรับผิดชอบเรื่องอาหาร รับผิดชอบเรื่อง อาจจะเป็นยาสระผมยาตีฟันผงซักฟอก ที่หลับที่นอนจะต้องซักจะต้อง จะต้องทำคือทุกอย่างที่ที่แม่ชีไปทำตรงนั้นเนี่ย แม่ชีมีรายได้จากการเขียนหนังสือ ในแต่ละอาทิตย์ในแต่ละอาทิตย์ คนที่มาบวชนะคะคนที่มาบวชก็ มาบวชด้วยแล้วขากลับก็ร่วมบุญกับแม่ชีด้วยด้วยการซื้อหนังสือไปนะคะซื้อหนังสือไป รายได้จากหนังสือ ก็ไปเป็นค่าอาหารของพระสงฆ์ที่เจริญวิปัสสนากรรมฐานเจ็ดเดือน แล้วเรื่องที่แม่ชีอยากทำที่สุดคือ เรื่องการจัดปฏิบัติธรรมนะคะอยากทำมากเพราะว่า แม่ชีเคยผิดพลาดในชีวิตมามาก พอแม่ชีเข้ามาอยู่ในเส้นทางธรรม สิ่งที่ทำให้แม่ชี หลุดพ้นนะคะต้องเรียกว่าหลุดพ้น จากจาก ต้องบอกว่าจากความทุกข์ทั้งหลายเพราะเพราะพระธรรม ในส่วนของการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยรวมแล้วของแม่ชี แม่ชีคิดว่าแม่ชีก็ไม่ไม่ไม่ใช่คนธรรมดาเพราะว่า เมื่อลงมือทำอะไรอะไรแล้วแม่ชีคิดว่าต้องทำให้เสร็จ เพราะว่าโอกาสมาแล้วแม่ชีก็ก็ทำ เพื่อแบ่งเบาภาระของหลวงพ่อนะคะถ้าเกิดว่าหลวงพ่อสมเด็จมีงานของพระสงฆ์ที่ จะต้องใช้สถานที่นะคะหรือว่างานใน งานในพระพุทธศาสนาในเรื่องของพระสงฆ์หรือสามเณรถ้าจะให้แม่ชีเข้าไปรับผิดชอบอะไรตอนนี้แม่ชีก็ยัง รับผิดชอบอยู่นะคะ โดยลูกศิษย์ที่ มีศรัทธาตั้งมั่นนะคะมีศรัทธาตั้งมั่น หลวงพ่อท่านป่วยมากนะคะ ท่านป่วยมากแล้วท่านก็คิดว่า วันหนึ่งที่ท่านจาก ความเจ็บไข้ได้ป่วยหรือความตายนั้นมันเป็นของเที่ยง นะคะมันเป็นความจริงของชีวิต ท่านพูดกับแม่ชีว่าถ้าท่านหลวงพ่อเป็นอะไรไป แม่ชีจะอยู่ยังไง หลวงพ่ออนุโมทนาที่ แม่ชี ไปสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรม เพราะเห็นเจตนาว่าแม่ชีตั้งใจที่จะให้จริงๆพอคุยกับหลวงพ่อได้ไม่นานนะคะหลวงพ่อก็ ให้ให้โยมนำ พระนะคะปางปฐมเทศนามาให้ในวันเกิดเมื่อเมื่อปีที่แล้ว เป็นการยืนยันว่าหลวงพ่อสนับสนุนในการเผยแพร่ธรรมของแม่ชี ท่านลองนึกนะคะว่า ถ้าแม่ชีพูดอะไรที่เบี่ยงเบนไปจากคำสอนของพระพุทธเจ้า หลวงพ่อคงไม่ให้แม่ชีอยู่วัดพิชัยญาติ แต่ด้วยนะคะต้องต้องด้วย กลยุทธ์ต่างๆที่จะให้ญาติโยมเข้ามาปฏิบัติธรรมเนี่ย มันต้องใช้ทุกวิถีทางนะคะ ศรัทธาที่โยมมา เราเราเราจะตีว่าโยมศรัทธาเพราะความงมงายไม่ได้แม่ชีมีอุบายในการที่ บอกกับญาติโยมว่าถ้าญาติโยมอยากจะรู้ ญาติโยมต้องมีศีลบริสุทธิ์ก่อน เมื่อมีศีลบริสุทธิ์แล้วแม่ชีจะบอก ทุกเรื่องที่ที่ญาติโยมอยากจะรู้ ก็จึงเป็นที่มาที่ไปของการจัดปฏิบัติธรรมจนถึงทุกวันนี้ค่ะ จนถึงทุกวันนี้นะคะ บ้านเพชรบำเพ็ญก็อยากจะเชิญชวนให้ท่านมาปฏิบัติดูว่าที่นี่สอนอะไร ถ้ายังไม่ได้มาก็คงยังยังบอกไม่ได้นะคะ เพราะว่าแม่ชีจะโชว์ว่าแม่ชีทำอะไรบ้างก็ไม่ได้ ท่านต้องลงก็ต้องลงมาลองลองมานะคะ อานิสงส์ของการปฏิบัติธรรม เมื่อจิตเป็นสมาธิ เมื่อศีลบริสุทธิ์ พอเข้าสู่นะคะ พอเข้าสู่กระบวนการที่เราจะปฏิบัติธรรม เราจะถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้า แล้วเราเจริญวิปัสสนา เจริญกรรมฐานด้วยสติปัฏฐานสี่ ในขณะที่เราหายใจเข้า หายใจออก เรากำหนดตามรู้สภาวะนะคะ รู้สภาวะว่าธรรมกายนะคะ สติปัฏฐานสี่เรียกว่ากายเวทนาจิตธรรม กายนะคะ กับเวทนาและจิตเนี่ย มันจะไม่แยกจากกันเลยนะคะ มันจะอยู่ด้วยกันนะคะ มันจะอยู่ด้วยกัน เพราะว่าจิตคือความรู้สึก เจ็บปวดร้อนหนาว อ่อนแข็งและเย็นนะคะ จิตเนี่ยจะเป็น เป็นตัวรู้สึก เวทนาเนี่ย ตัวจิตจะรับรู้และรู้สึกไปส่งไปทางกายนะคะ แล้วกายก็ส่งขึ้นมาทางจิต ให้ ให้จิตอะรู้ว่าเวทนา เมื่อเกิด เมื่อเกิดเวทนา เมื่อกำหนดจดจ่ออยู่แล้ว สภาวะธรรมปรากฏเมื่อไหร่นะคะ ท่านก็ส่งอารมณ์กับครู ครูบาอาจารย์ที่เป็นพระวิปัสสนาจารย์เลย นี่คือสติปัฏฐานสี่ ก็ไม่ใช่นั่งแล้วไม่คิดอะไร ไม่ใช่สติปัฏฐานสี่นะคะ นั่งแล้วมันต้องคิด เพราะสติคือการรู้สึก คือการรู้สึกตัวนะคะ คือ คือ คือความรู้สึกตัวที่เรียกว่าสติ ไม่ใช่อยากจะพูดนะคะ ไม่ ไม่รู้ว่าพูดแล้วญาติโยมจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ทุกครั้งที่เราหายใจเข้าหายใจออก ที่เขากล่าวว่าแค่ช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น อานิสงส์มหาศาล มหาศาลอย่างไร มหาศาลเพราะว่าเมื่อเราตามกำหนดนะคะ ตามกำหนดรู้ดูตามอาการนั้น ปวดก็ว่าปวด คันก็ว่าคันนะคะ มันจะตัดภพตัดชาติเราไปทุกครั้งที่เรากำหนดว่าปวดหนอ ชีวิตในโลกนี้เนี่ย ถ้ายุงก็เจ็ดวันตาย แล้วเกิดใหม่ แล้วเราเกิดมากี่ปี เรา เรา เราทำอะไรไว้บ้าง เราคิดอะไรไว้บ้าง ชีวิตอยู่กับไตรลักษณ์ค่ะ ชีวิตเราอยู่กับไตรลักษณ์ ความไม่เที่ยง ความไม่เที่ยงนะคะ ไตรลักษณ์ก็คือความไม่เที่ยง ทุกขังอนิจจังอนัตตา ถ้าเราไม่หิวนะคะ ถ้าเราไม่หิว มันก็ยังไม่ใช่ความทุกข์เมื่อไหร่ที่เราหิวมันเกิดความทุกข์ ความทุกข์นะคะก็ต้องใส่อาศัยความอนิจจัง คือไปหยิบไปหยิบ ข้าวสาร ที่เป็นเม็ดนะคะอาศัยความอนิจจังใส่หม้อแล้วหุง ความอนิจจังจะทำให้ข้าวเนี่ย สุก มันไม่ใช่อัตตานะคะมันเป็นอนัตตา ความไม่มีความไม่มีแก่นสารแต่ว่าเราต้องอยู่กับไตรลักษณ์เพื่อ เพื่อให้ใช้ชีวิตนี้อย่างถูกต้องที่อยากสอนคนเพราะว่าใช้ชีวิตผิดพลาด แล้วทำไมถึงไม่คิดเงินค่า ไม่คิดเงินค่าบวช การที่การที่จะเข้ามาปฏิบัติมาปฏิบัติ แม่ชีบอกว่า ถ้าถ้าแม่ชีคิดเงิน ถ้าอาหารแม่ชีไม่ดี หรือว่าสถานที่ไม่พร้อม ห้องน้ำไม่พร้อมโยมก็จะว่าอีกว่า ไม่อยากมาเพราะเสียเงิน ตรงนี้ก็เลยไม่มีการเก็บเงินนะคะห้องน้ำก็น้อยห้องน้ำมีแค่ยี่สิบห้อง แม่ชีจะบอกให้ฟังว่า แม่ชีสอนนะคะ เริ่มแรกที่แม่ชีดีใจมากๆคือแม่ชีเทศจนมีคนบวชถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะปีละเป็นร้อยรูป และเทศจนถวาย ให้กับพระราชินีเป็นร้อยรูปในหนึ่งปีเนี่ยแม่ชีเทศจนเขาบวชอะค่ะ พอเขาบวชแล้วแม่ชีก็จะเทศสอนนาคอีกว่าในขณะที่ไปบวชจะต้องทำตัวยังไง จะต้องคิดยังไงแล้วจะต้องพูดยังไง นี่คือคนที่แม่ชีสอน ตามหน่วยงานต่างๆมหาวิทยาลัยนะคะ ทุกวิทยาลัยใน ในในประเทศนี้นะคะที่ที่แม่ชีไปก็น้อยมากที่ที่แม่ชีไม่ได้ไป แล้วก็ โดยส่วนรวมแล้วของแม่ชีก็ ยังพูดเหมือนเดิมค่ะแม่ชีมีรายได้จากการเขียนหนังสือ หนังสือที่แม่ชีทำออกมา ก็ยังเป็นรายได้ที่สร้างบุญในพระพุทธศาสนาอยู่ บางครั้งที่วัดพิชัยญาตินะคะที่วัดพิชัยญาติเนี่ยบางครั้งญาติโยมจะเห็นว่าแม่ชีไม่ได้ไปนะคะบางงานแม่ชีไม่ได้ไป เอ่อแม่ชีก็มีเรื่องนะคะมีเรื่องที่จะต้องรับผิดชอบในส่วนของบ้านเพชรบำเพ็ญแม่ชีต้องคอยดูแลแล้วก็ ต้องบอกว่าเรามาอยู่ตรงนี้เนี่ยมันไกลชุมชนนะคะไกลจากชุมชน มันก็ไม่ถึงกับไกลมากแต่ก็เรียกว่ามันไกล ถ้าเราไม่อยู่ก็แทบจะไม่มี ถ้าแม่ชีไม่อยู่ก็แทบจะไม่มีผู้ใหญ่เลย มีกันแต่เด็กๆ ตรงนี้มันทำให้แม่ชีคิดว่าเราต้องทำตรงนี้ให้แข็งแรงก่อน ส่วนที่วัดพิชัยญาติก็ทุกวันนี้ก็มีคนไปปฏิบัติทุกอาทิตย์นะคะหรือท่านผู้ชมที่อยู่กรุงเทพไม่สะดวกมาที่วัดที่บ้านเพชรบำเพ็ญ อย่าอย่ายึดบุคคลนะคะเวลาปฏิบัติธรรม ให้ยึดตัวเองเป็นหลัก ความสะดวกสบายของตัวเองเป็นหลัก ไปปฏิบัติที่วัดพิชัยญาติก็มีพระสงฆ์ที่ท่านเป็นพระวิปัสสนาจารย์ สอนอยู่เหมือนกันนะคะ แม่ชีแม่ชีก็ บอกตรงๆนะคะว่าการเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ในขณะที่เราเข้าเจริญวิปัสสนากรรมฐานที่เรียกว่าสติปัฏฐานสี่ กายเวทนาจิตธรรม มีไม่เยอะค่ะ วิปัสสนากรรมฐานมีแค่กายกับจิต ในส่วนของกายกับจิตเนี่ยเวลาที่เรานั่งเนี่ยถ้าเราไม่เคยนั่งเลยนะคะถ้าเราไม่เคยนั่งเลยไม่เคยฝึกเลย เราจะรู้สึกว่าเราฟุ้งซ่านมาก ถ้าเราไม่ไม่มีพื้นฐานของบุญเลย มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่า เรานั่งเหมือนนาน แต่พอเราลืมตามันเพิ่งแค่ห้านาทีเอง อันนี้เรียกว่าการสร้างบุญให้กับตนเองเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก หลายๆคนที่ บอกกับแม่ชีว่า หนูไม่มีเวลามาเพราะว่าเสาร์อาทิตย์ ต้อง ห่วงอะค่ะเป็นห่วงบ้านเป็นห่วงอะไรต่ออะไรแม่ชีก็เลยอยากจะบอกว่าชีวิตเป็นของเรานะคะ ถ้าเลือกเดินอยู่บน ทางที่ มันมีความสุข โดยที่โดยที่เราไม่มีอะไรเป็นกำไรชีวิตเลยเนี่ยแม่ชีว่าเรา เราต้องหาอะไรเป็นกำไรชีวิตบ้างแล้วค่ะ แต่ถ้าเราเห็นแล้วแค่บุญตาบุญใจไม่ได้นะคะเราต้องลงปฏิบัติธรรมด้วย การที่ออกไปออกรายการทีวีนะคะไปพูดถึงกรรม ไปพูดถึงกรรมของแต่ละคนแต่ละคนแม่ชีไม่อยากพูดหรอกค่ะแต่แม่ชีอยากสร้างศรัทธาให้ญาติโยมได้ปฏิบัติธรรม ใครจะมาถามอะไรแม่ชีถ้าไม่บวชก่อนแม่ชีก็จะไม่บอก นี่คือ ความตั้งใจนะความตั้งใจที่อยากจะทำให้ทุกคน มีพื้นฐานของบุญแล้วก็มีกำลังเอาไว้ ต้องบอกว่ามีเสบียงเอาไว้ใช้ในยามที่คับขัน ถ้าเราเจริญวิปัสสนากรรมฐาน บ่อยๆ ชีวิตเราจะไม่คับขันและชีวิตเราจะไม่จนต่อ แต่ถ้า เราได้แต่มองเราได้แต่อนุโมทนา เหมือนอาหาร ตั้งเอาไว้ แล้วแม่ชีเป็นคนทาน แล้วแม่ชีให้ท่านผู้ชมอิ่มคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า ใครลงมือปฏิบัติคนนั้นก็จะได้ แล้วก็ งานที่แม่ชีมีโอกาสทำ ในพระพุทธศาสนา ยังเล่าไม่หมดนะคะ ถ้าจะเล่ากันจริงๆเนี่ยต้องบอกว่า ต้องเล่ากันเป็นวันนะ เรื่องราวมากมายนะคะที่เกิดขึ้นที่วัดพิชัยญาติ โดยดำริของหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ ให้ญาติโยมถวายสังฆทานในวันอาทิตย์นะคะนี่ก็ดำริของหลวงพ่อ นะคะว่า เขาจะได้สร้างบุญ บาทหนึ่ง ห้าบาทสิบบาทเขาก็ยังได้สร้างบุญในพระพุทธศาสนา สร้างวิหารลานเจดีย์สร้างโบสถ์สร้างสถานปฏิบัติธรรมสร้างห้องน้ำ ก็รู้สึกว่าชื่นใจแต่ไม่เหมือนกับ สร้างคนให้รู้จักวิปัสสนากรรมฐาน ไม่เหมือนกับ สร้างให้คนรู้จักสติปัฏฐานสี่นี่คือส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะที่ที่ลุกขึ้นมาทำอะไร ให้ตัวเองแล้วก็ให้กับสังคม ประ ประเพณีที่เกิดขึ้นก็คือ เรา ทำมากับหลวงพ่อสมเด็จพระพุทธชินวงศ์จนถึงวันนี้ค่ะ เรื่องการเข้าพรรษาเป็นเรื่องสำคัญนะคะเป็นเรื่องสำคัญที่เรา ถ้าเราเป็นชาวพุทธเราต้องอนุโมทนากับพระสงฆ์ที่ท่านอยู่เข้าพรรษาสามเดือนจนครบไตรมาส เราจะเห็นว่าคนที่ดื่มเหล้าทุกๆวัน ปราวนาเข้าพรรษาไม่ดื่มเหล้าเลยนะคะแล้วก็ มี หลายๆคนที่ ไม่ไม่ทานเนื้อสัตว์ในในพรรษาอะไรที่เขาทำได้ในพรรษาเขาเขาก็ทำนั่นก็ถือว่าเป็นสัจจะในการสร้างบุญให้เกิดขึ้นกับตัวเอง ก็ได้คุยกันหลวงพ่อก็บอกว่าแม่ชีเขาทำไว้แล้วเราก็น่าจะสืบ น่าจะสืบสานต่อไปเนอะเพราะมันเป็น เป็นประเพณีของวัดพิชัยญาติไปแล้วก็น่าจะทำตามที่แม่ชีเขาวางเอาไว้แม่ชีอาจจะไม่ได้ไปยืนอยู่ข้างหน้านะคะแต่แม่ชีก็ยืนอยู่ข้างหลัง แล้วก็ เป็นฐานนะคะเป็นฐานอยู่ข้างล่างที่ไม่มีใครเห็นเลยว่าแม่ชีทำอะไรบ้างในแต่ละครั้ง ต้องบอกว่าความสำเร็จของงานเนี่ยแม่ชีอยู่ข้างหลังสุดเลยนะคะเพราะว่าจะต้องดันงานให้มันเสร็จลุล่วงไป คือต้องบอกว่าทุกทุกเรื่องต้องคุยกับหลวงพ่อสมเด็จก่อน ทุกเรื่องไม่ใช่อยู่ๆเรา ไม่ใช่อยู่ๆแม่ชีจะลุกขึ้นมาทำอะไรโดยที่ไม่ขออนุญาตนะคะนี่ก็คือ ส่วนหนึ่งนะคะในรายการกระจกกรรมค่ะ